สวัสดีค่ะ เจอกับอุ๋มอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะอุ๋มก็มีเทคนิคดีๆมาแนะนำทุกคนอีกเช่นเคยนะคะ ส่วนจะเป็นเทคนิคอะไรเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันค่ะ วันนี้นะคะผมก็จะมาสอนสร้างตัวอีโมจิหรือว่า Avatar ในมือถือนะคะ จริงๆตัวฟังก์ชัน Android 11 ในมือถือนะคะ ตอนนี้เขาสามารถตั้งค่าตัว Avatar ของเราหรือว่าอีโมจิของเราเนี่ยเป็นสายเรียกเข้าได้แล้วนะคะ ส่วนจะทำยังไงแล้วก็สร้างยังไงนะคะ เดี๋ยวตามไปดูพร้อมๆกันค่ะ อันดับแรกนะคะก็เข้าไปที่ตัวกล้องค่ะ จากนั้นไปที่อื่นๆนะคะ แล้วก็ไปที่ AR Zone ค่ะ แล้วก็สติกเกอร์ AR Emoji ค่ะ จากนั้นก็กดสร้างสติกเกอร์แบบกำหนดเอง กดสร้าง Emoji ค่ะ แล้วก็กดสร้างจากเซลฟี่นะคะ สแกนใบหน้า แล้วก็เลือกเป็นผู้หญิงถัดไปค่ะ รอเขาประมวลผลแป๊บหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็ ปรับแต่งทรงผม อันนี้ก็จะเป็นข้างบนนะคะ จะเป็นการเลือกสีผม อยู่ที่เราชอบเลย เลื่อนลงมาก็จะมีทรงผมให้เลือกเยอะแยะเลยค่ะ นี่ แล้วก็ถัดมาสำหรับผู้ชายก็จะมีพวกหนวดเครารูปทรงใบหน้านะคะ ตา คิ้ว จมูก ปาก หู ก็จะมีพวกรูปทรงหู ตำแหน่งหู ใครที่มีกระมีไฝก็สามารถมาเพิ่มได้ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ที่เขียนว่าอวัยวะก็จะเป็นพวกใครที่ชอบแบบ อยากแต่งแบบหุ่นยนต์ก็สามารถเข้ามาเลือกแบบนี้ได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีแบบหุ่นยนต์ อย่างนี้ มีมือมีเท้าค่ะ ต่อมาด้านล่างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นการแต่งหน้า นี่ มีอายแชโดว์เลือกสีได้ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ขนตาให้เลือก อันนี้เป็นพวกตกแต่งสติกเกอร์บนใบหน้าอย่างเงี้ยค่ะ นี่ เดี๋ยวจะไม่เอาก็ได้ แล้วก็ตัวนี้เป็น blush on ปัดแก้ม นี่เราสามารถเลือกความเข้มความอ่อนของตัวสี blush on ได้ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นเสื้อผ้าค่ะ อันนี้ถ้าเกิดมีตัวเลขอยู่ด้านล่างเนี้ยค่ะ ก็จะเป็นการซื้อเสื้อ แต่ถ้าเกิดเราเลื่อนมาจนสุดข้างล่างสุดเลยนะคะ ก็จะมีเสื้อผ้าที่แบบให้เราใส่ฟรีด้วย นี่ค่ะ จะมีเยอะแยะเลย นี่ หรือถ้าเกิดถัดมาก็จะมีแบบพวกกางเกงกระโปรงอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกัน หรือจะมีแบบเป็นชุดก็ได้ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่เป็นชุดไปเลย ก็มีชุดนอนเยอะแยะเลยค่ะ ให้เราแต่งตัว ถุงเท้า จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ถุงเท้า นี่ เลื่อนมาก็จะเป็นรองเท้า นี่ค่ะ นี่ ถัดมาก็จะเป็นพวกแต่งกาย จะเป็นหมวก อื่นๆ เราเลือกหมวกเสร็จก็จะมีพวกแว่นตานะคะมาให้ หรือต่างหู นี่ก็จะมี นี่ หรือจะเป็นการเจาะหู เจาะจมูก เจาะปาก ก็มาเลือกได้ เนี่ยค่ะ ใส่แมสก็ได้ หรือจะมีถุงมือก็ได้ค่ะ นี่แบบน่ารักน่ารัก สีชมพู ค่ะ เมื่อเราแต่งตัวเสร็จนะคะ เราก็กดปุ่มถัดไปตรงนี้ได้เลยค่ะ ก็รอเขาประมวลผลอีกสักครู่หนึ่งนะคะ ค่ะ พอเขาประมวลผลเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็กดเรียบร้อยเลย นี่ก็จะมี อันเนี้ยตัวสีดำเนี่ยคืออุ่มเคยลองเล่นมาแล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้ที่สร้างใหม่เมื่อกี้นึงเนี่ย แล้วก็ ตัวนี้ก็สามารถ นี่ค่ะ เลือกพื้นหลัง wallpaper ได้ นี่ เลือกหน้าตาของตัวอีโมจิของเราได้นะคะ หรือว่าจะเลือกเป็นท่าทาง ตัวนี้ทำเป็นสติกเกอร์ส่งไปหาเพื่อนได้นะคะ นี่ แล้วก็สามารถพิมพ์เป็นตัวอักษรคำพูดได้ค่ะ เมื่อเราได้อีโมจิหรือว่าสติกเกอร์ที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็กดบันทึกได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้สติกเกอร์อีโมจิเป็นรูปหน้าเราแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ เรายังสามารถนำสติกเกอร์อีโมจิมาตั้งเป็นภาพพื้นหลังเวลามีคนโทรเข้ามาได้ด้วยนะคะ ก็คือเข้าไปที่ตัวเบอร์โทรค่ะ จากนั้นนะคะกด 3 จุด แล้วก็กดการตั้งค่าค่ะ กดพื้นหลังการโทร แล้วก็เลือกซิมว่าเราจะตั้งค่าเป็นซิมไหน ผมลองตั้งเป็นซิม1ค่ะ แล้วก็กดไปที่พื้นหลังค่ะ จากนั้นกดบวกค่ะ เลือกเป็นสร้างโดย AR Emoji ค่ะ แล้วก็เลือกตัว Emoji ที่เราต้องการจะเซตค่านะคะ เดี๋ยวผมเลือกเป็นตัวผู้หญิงสีแดงเนาะ ใส่เสื้อสีแดง นี่ค่ะ ก็จะมี นี่รูปแบบท่าทางของเขา
Back and forth.
นี่
We can do it
ถ้าเกิดเป็นตัวนี้เราก็สามารถกดบันทึกได้เลย รอเขาประมวลผลแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะ พอเขาประมวลผลเสร็จเขาจะเด้งมาหน้านี้ และเขาก็จะถามว่าใช้เสียงวิดีโอเป็นสายเรียกเข้าไหม ถ้าเกิดเราใช้เราก็กดใช้นะคะ เมื่อเรากดใช้เสร็จเราก็ตั้งค่ากดตั้งค่าพื้นหลังการโทรได้เลยนะคะ เพียงเท่านี้ตัว อีโมจิที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อกี้ก็จะเป็นภาพพื้นหลังการโทรของเราค่ะ ในการตั้งค่าแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้สายเรียกเข้าของเราเนี่ยไม่น่าเบื่ออีกต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ